สวัสดีค่ะ วาดไปด้วยกัน episode ที่ 63 ค่ะ วันนี้เรามาเตรียมการ์ดสำหรับวาเลนไทน์กันค่ะ โดยที่เราจะเตรียมวาดขอบไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ใช้สีชมพูค่ะ วันนี้ครูผึ้งเลือกสีชมพูค่ะ แล้วเราก็มาวาดเป็นลายให้ขอบมันเป็นเหมือน หัวใจกันค่ะ ตามกันไปเลยนะคะ ค่อยๆเติมไปทีละลายนะคะ ไปทีละจุดทีละจุดค่ะ พอเราขึ้นลายต่อไปนะคะ ให้ลองจินตนาการนะคะ ว่ามันกำลังซ้อนทับกันอยู่ แล้วเราก็วาดต่อไปเลยค่ะ แล้วก็วาดไปเรื่อยๆ ยังอยู่กับลายนี้ต่อนะคะ อีกสักหนึ่งดอกเนาะ อย่างนี้เลยค่ะ ค่อยๆเติมลายไปเรื่อยๆนะคะ ตามที่เราปรารถนาค่ะ ค่อยๆลอดไป มันจะทำให้รู้จักการหยุดค่ะว่า เอ๊ะ ตรงนี้เราต้องลอด ตรงนี้เราต้องอยู่ตรงไหนค่ะ เพื่อให้เราได้ยับยั้งและชั่งใจแล้วก็หยุดเป็นค่ะ เพราะว่าเราจะต้องสอด ต้องลองดูว่ามันอยู่ตรงไหนค่ะ นี่เป็นวิธีการฝึกตัวเราเองที่ดีมากเลยนะคะ อีกสิ่งหนึ่งค่ะที่เราจะได้ก็คือสมาธิค่ะ เพราะเราต้องจดจ่ออยู่กับลายค่ะ แล้วก็จดจ่ออยู่ว่าเราจะลอดตรงไหน วาดตรงไหนค่ะ เราก็เลยจะได้สมาธิไปด้วยเลยค่ะ ค่อยๆจินตนาการไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เติมไปเรื่อยๆค่ะ เราจะรู้สึกสนุกเพลิดเพลินกับการจับลายใส่ ในขณะเดียวกันเราก็มีสมาธิจดจ่อไปด้วย นี่แหละค่ะวิธีการฝึกที่สุดยอดมากเลยค่ะ ขอให้ทุกท่านสนุกนะคะ กับการวาดลายนี้ไปพร้อมกับครูผึ้งค่ะ สวัสดีค่ะ